สวัสดีค่ะวันนี้เจอกับแอนนี่แล้วนะคะแอนแอนกับฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะวันนี้พามาดูรุ่น 4 ประตูรุ่น XLT นั่นเองราคา 92,000 บาทนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าแอนแต่งอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะกระจังหน้าเป็น FORD นะคะเป็นสีดำด้านทั้งกระจังหน้าเลยนะคะแล้วก็มีไฟ 3 จุดให้ด้วยนะคะเป็นไฟสีขาวนั่นเองนะคะมาที่ด้านล่างนะคะเป็นกันชน 2 สี two-tone นะคะ built-in พร้อมไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยเลยนะคะแน่นอน F150 ต้องมีไฟตัว C ด้านข้างให้ทั้งสองข้างเลยนะคะแล้วก็แอนติดเพิ่มให้ก็คือไฟมาสแตงนั่นเองนะคะวิ่งเป็น 3 step พร้อมไฟ daylight ในตาไฟเป็นสี blue eye นะคะแล้วก็ใส่วงแหวนเพิ่มให้เป็นแบบ เหลี่ยมนะคะใส่ให้เพิ่มเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะคันนี้แอนยกให้ 2 นิ้วจ้าสู้ๆค่ะแล้วก็ซุ้มล้อแอนใส่ให้เป็นแบบ 6 นิ้วนะคะมาดูซีรีส์ยางและแม็กนะคะซีรีส์ยาง33x12 R20 แม็กขอบ20 Offset -24 ค่ะสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะสติกเกอร์ลูกค้า request มาเป็นแบบนี้เลยนะคะลายสวยมากคำว่า Ranger สวยมากๆเลยค่ะแล้วก็ใส่ครอบเบ้ามือจับให้กันสาดราวหลังคาเป็นสีดำด้านทั้งคันเลยนะคะเรามาดูกันที่ด้านหลังกันต่อเลยจ้า <laughs> เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านหลังกันนะคะ มาดูไฮไลท์เลยไฟท้ายนะคะเป็นไฟท้ายเป็นไฟ daylight นั่นเองแล้วก็เป็นไฟปีกผีเสื้อที่เขาเรียกกันนะคะคือสวยมากๆเลยจ้ะแล้วก็ที่มีก็คือลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนกันชนนะคะกันชนมาจากโรงงานนะคะพร้อมเซ็นเซอร์4จุดแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแอนพามาดูภายในกันจ้า คันนี้รุ่น XLT นะคะราคา 92,000 บาทนะคะ อันดับแรกที่เห็นเลยนะคะเป็นเบาะหนังจากโรงงานนะคะเดินด้ายด้วยสีเทานะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะสามารถใช้งาน Cruise Control รับสายวางสายแล้วก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เลยนะคะจอเป็นจอ 8 นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยนะคะเกียร์เป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ160 แรงม้า 385 แรงบิดนะคะมีระบบลมมีไฟออโต้แล้วก็ปัดน้ำฝนออโต้ได้ด้วยค่ะ แล้วก็ลูกค้าสนใจนะคะอยากซื้อรถกับแอนนะคะโทรหาแอนเลยนะคะ 098-982-5166 นั่นเองนะคะมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านแล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะครับรถไปส่งลูกค้าเองถึงบ้านเลยนะคะยังไงก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ